ก็จะสัมภาษณ์ผู้ปกครองสวัสดีครับผมครับ วันนี้นะครับ รู้สึกยังไงครับ ลูกจบที่นี่นะครับ
รู้สึกดีใจค่ะ
ครับผมแล้วก็ ลูกนะครับได้ไปทำงานที่ไหนครับ
อยู่ที่กรุงเทพค่ะ
ครับผมซึ่งนะครับไปทำงานมีรายได้ประมาณเท่าไหร่ครับ
เดือนหนึ่งก็ประมาณ10,000กว่าบาทค่ะ
โอ้ครับผมดีใจไหมครับ
ดีใจ
ดีใจที่สุดเลยค่ะ
ดีใจที่สุดเลย มาเรียนที่นี่แล้วมีงานทำแต่ก่อนลูกสาวเป็นยังไงคุณแม่เล่าให้ฟังหน่อย
มัน แต่ก่อนลูกสาวดื้อมากค่ะ อ่ะพูดอะไรก็ไม่ค่อยฟัง แต่ว่าหนูเลยบอกว่าพ่อแม่ลำบากมาก่อนนะลูก ต่อไปนี้ลูกจะไม่ต้องลำบากอีกแล้ว
ครับ
ขอให้ลูกเรียนเก่งๆ หนูว่าอย่างนี้ไง
แล้วมาเรียนที่นี่เป็นไงคะ
<laughs> รู้สึกดีใจค่ะ
อ๋อแล้วก็ส่งไปฝึกงานจริงๆ
ค่ะ
ค่ะมีเงินเดือน
แล้วก็ ทีนี้ก็ลูกก็รู้สึกจะเป็นผู้ใหญ่ขึ้นค่ะ แต่ก่อนยังไม่รู้ภาษีภาษาเลย
ครับผม
มีความรับผิดชอบต่อตัวเองนะคะ
<laughs> ค่ะ
ค่ะ แล้วปวสอาจารย์เบี้ยวขายืนยันว่าจะเรียนปวสที่นี่ แล้วให้อาจารย์ตามมาเรียนด้วย
ค่ะ
โทรบอกวันรับสมัครด้วย <laughs> ใช่ไหมคะ
เพราะว่า ลูกบอกว่าให้ครูประจำชั้นติดต่อไปถ้า
ครับผม
ตอนไหนที่ว่าให้เปิดปวส
ครับผม
ลูกบอกว่าอย่างนี้ไง เพราะว่าเงินก็อยากได้ งานก็อยากทำเรียนก็อยากเรี้ยน
โอ
โอ
ครับ
อ่า
โอเคสโลแกนดีนะ
อ่า
เงินก็อยากได้
ครับผม เงินก็อยากได้เรียนก็อยากเรียนนะครับและก็มีรายได้ระหว่างเรียนแถมยังมีค่าเทอมอีกนะครับนะอันนี้ก็เป็นความรู้สึกดีๆของท่านผู้
อยาก ค่ะ ขอบคุณค่
แต่ว่า
ปกครองนะครับ
ะ
ลูกจะไม่ให้พ่อแม่เดือดร้อนลูกว่าอย่างนี้
ครับผม
ตอนนี้ลูกบอกว่าถึงแม้จะเรียนมาน้อย แต่ก็จะสามารถเลี้ยงดูพ่อแม่ตอนแก่ได้ค่ะ
โอ้โห
เขาพูดอย่างนี้หนูก็ยังไม่รู้นะ
มีจริงๆครับอยู่นี่ครับเพราะว่าปวชนี่ก็สามารถทำงานได้แล้วนะครับมีรายได้นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ปวสนี่ก็เหมือนกัน
แต่ถ้าที่ผ่านมาลูกก็คือว่าโอเคค่ะ
ครับผม
ส่งเงินมาให้คุณแม่ไหมคะ
ส่งมาวีคละ3,000
วีคละ
โอ
15
้
วีคละ3,000
ดีมากนะครับคุณแม่
เดือนละ 6,000
ครับผม
เดือนละ 6,000ที่ว่าเหลือเขาใช้จ่ายนะ
เดือนเท่าไหร่คะยืนยัน
เดือนละ6,000
โอ้โห
แล้วทีนี้ก็ตอนที่ไป6 เดือนก็เก็บเงินประมาณได้ประมาณ20,000 กว่า
โอ
โอ้โห
ที่เหลือจากเขาใช้นะไม่ใช่ที่ว่าซื้อ iPhone 2 เครื่องแล้วเครื่องละ
โอ้ไอโฟนด้วย
โอ้โห
30,000กว่า
ได้ไอโฟนด้วย
เออหนูก็ไม่
50,000กว่าบาท
นึกไม่ฝันว่าลูกจะทำได้ขนาดนี้
ครับผม
เป็นภาพเป็นภาพที่อะไรที่ว่าตื้นตันใจที่สุดเลยค่ะ
ค่ะทางวิไลก็ดีใจนะคะ
อ่า
ทางอาจารย์ก็ดีใจค่ะได้ยินแล้วก็ดีใจค่ะ
ครับดีใจจริงๆครับดีใจจริง
ค่ะไม่นึกไม่ฝันว่าจากเด็กคนที่ว่าดื้อที่สุดแล้วจะกลายเป็นคนแบบนี้ไปได้
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
พ่อแม่ดีใจที่สุดเลย
<laughs> ขอบคุณคุณแม่มากค่ะ
ขอบคุณคุณแม่ครับอันนี้ก็เป็นความรู้สึกนะครับของท่านผู้ปกครอง